เป็นปีที่เราได้รับโชคจากหลายดวงดาว และก็เป็นปีที่ตัวเราจะมั่นคงในหน้าที่การงานมาก แต่เรามามั่นคงมาโชคดีจากหลายดาวที่ส่งมานะครับ ตอนที่โลกใบนี้กำลังมีปัญหา สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีธนูทุกคนนะครับ แซจิทาริอุส สบายดีกันไหมครับ เข้ามาสู่ปักษ์สุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว หวังว่าชาวราศีธนูจะผ่านพ้นทุกอย่างได้อย่างเรียบร้อยนะครับ เพราะปีหน้าเป็นปีที่หนักหนาอยู่ครับผม เป็นปีที่เราได้รับโชคจากหลายดวงดาว และก็เป็นปีที่ตัวเราจะมั่นคงในหน้าที่การงานมาก แต่เรามามั่นคงมาโชคดีจากหลายดาวที่ส่งมานะครับ ตอนที่โลกใบนี้กำลังมีปัญหา หวังว่าคุณจะไม่รีบน้อยใจกับโชคชะตาเร็วเกินไปนะครับ ดวงของชาวราศีธนูถือว่าดีจัดอยู่ในอันดับดีๆกับ สิบสอง ราศีเนี่ยนะครับ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีเข้มแข็งน่าอิจฉาอยู่ เพียงแต่ว่ามันมาดีตอนที่โลกใบนี้มีสงครามไปหมดเลยครับ ตอนที่โลกใบนี้อะไรอะไรก็แพงมาก ตอนที่โลกใบนี้เผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจถดถอยนะครับ เพราะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่า ดวงเรามันไปได้ในยามวิกฤตเสียหาย ถ้าชาวราศีธนูมองไปที่ดาวเสาร์ที่อยู่ในราศีกุม เราก็จะเข้าใจได้เลยว่า ตัวเราชาวราศีธนู ได้ลาภได้เงิน ได้สตังค์ใช้ทุกครั้งที่มีการแก้ปัญหาให้กับใครสักคนหนึ่งครับ เพราะว่าพระเสาร์นั้น เป็นเทพเจ้าแห่งอุปสรรค เทพเจ้าแห่งการแก้ไขปัญหา ชาวราศีธนูตกอยู่ในตำแหน่งลาภ ตกอยู่ในตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ของพระเสาร์ครับ ด้วยเหตุนี้ผมถึงบอกได้ว่า การงานของชาวราศีธนูนั้นก็จะหนักหนา จะเหนื่อย นะครับ และในขณะที่โลกมีวิกฤต ทุกคนมีปัญหาทุกคนเหนื่อย เราเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่แก้ปัญหา เราเจริญรุ่งเรืองในงานที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยา การซ่อม การแก้ การฟื้นฟู ก็เป็นยุคของเราที่จะมาตั้งตัวที่จะร่ำรวยขึ้นมานะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ทุกคนและไม่ใช่ทุกผู้ทุกนามนะครับ เฉพาะคนที่มีอาชีพสอดคล้องกับพระเสาร์ก็จะเฮงกับชาวราศีธนู ตอนนี้ดาวเสาร์อยู่ราศีกุมองศาของพระเสาร์ก็ยังอ่อนๆอยู่เลยครับ แปดองศาเศษๆแบบเนี้ย แปลว่าท่านก็จะเที่ยวเล่นอยู่ที่ราศีกุมอีกสักหลายๆพักเลยครับ อีกสักพักหนึ่งสองพัก <laughs> สามพักหลายๆพักเลย ก็อีกนานนะครับ ชาวราศีธนูก็เลยอยู่ในตำแหน่งลาภ อยู่ในตำแหน่งรายได้กำไร จากพระเสาร์ นานเช่นเดียวกัน นะ แล้วเดี๋ยวยังไม่รวมดาวพระราหูที่จะมายืนเป็นเพื่อนพระเสาร์ในอนาคต ประมาณปีครึ่งข้างหน้าด้วยนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูครับ งานใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ งานใดที่เกี่ยวข้องกับคนชรา นะ คนชรานี่นะครับ คืออำนาจของพระเสาร์โดยตรง งานใดที่เกี่ยวข้องกับยารักษาโรค งานใดที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพร ของพวกนี้ครับ ถ้าเกี่ยวข้อง ถ้าอาชีพชาวราศีธนู ถ้าคุณเกี่ยวข้องก็รับทรัพย์ไปเลยครับ ถ้าคุณไม่ได้ทำ หาทำไม่สายครับ อาชีพเสริม อาชีพหลัก อาชีพรอง อาชีพพาร์ทไทม์ อาชีพรายได้พิเศษ ไม่สายครับ แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลย ท่อน้ำเลี้ยงมีเพียงท่อเดียว และไม่ได้มีคุณภาพ ถ้าไม่ตรงกับแหล่งน้ำ หรือรั่วอยู่ อย่ามาบ่นว่ามันไม่รวยนะครับ เพราะนั้นคนรวยเนี่ยเขาต่อท่อ และเขาระดมคนมาช่วยกันตักน้ำ นะ เวลาน้ำขึ้นเขารีบตัก แต่คนรวยเนี่ย คือระดมคนมาช่วยกันตัก เขาต่อท่อไปเลยหลายๆท่อ เขาถึงได้มีสตังค์เยอะนะครับ อันนี้แหละลักษณะของการแก้ไขดวงชะตาให้มันตรงนะ เรียกว่าบิด หรือว่าปรับปรุงให้มันตรงกับแหล่งทรัพย์กับดวงดาวที่ให้สตังค์นะครับ เมื่อชาวราศีธนูเป็นภพที่ สิบเอ็ด นะ eleven house แล้วก็เป็นลักษณะที่เรียกว่าลาภนะ ลาภวะก็ได้ตังค์แน่นอนนะครับ สำหรับราศีธนูนะครับ พิเศษจุดหนึ่งที่อยากจะบอกเพิ่มก็คือ หากคุณมีศรัทธาในองค์พระวิษณุมหาเทพ พระแม่มหาลักษมี ตำแหน่งของราศีธนูตอนนี้ เป็นความมงคลอย่างยิ่ง เป็นความดีงามอย่างยิ่ง ที่คุณจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งภายในเดือนธันวาคมนี้ และเดือนมกราคมทั้งเดือน ที่จะได้ไปกราบบูชาองค์พระวิษณุ และพระแม่มหาลักษมี เนื่องจากว่าตอนนี้ดาวที่เล็งอยู่เป็นลาภก้อนใหญ่ครับและลาภก้อนนี้อยู่ในตำแหน่งองค์พระวิษณุมหาเทพก็คือพระศุกร์อยู่ในตำแหน่งลาภนี่คือประการที่หนึ่งนะครับตัวเราก็เป็นลาภของพระเสาร์นี่ประการที่สองในอีกปีครึ่งข้างหน้าเรากำลังจะได้รับผลจากพระราหูเทพเป็นประการที่สามนะครับเราต้องฝังเมล็ดของศรัทธาฝังเมล็ดของเหตุการณ์ฝังเมล็ดพันธุ์ของความสำเร็จเดือนนี้ครับธันวาคมและภายในมกราคมนี้หากคุณมีกำลังความเชื่อความศรัทธากับองค์พระวิษณุมหาเทพพระแม่มหาลักษมีเทวีแห่งทรัพย์สมบัติ ต้องกระทำการบูชาให้เสร็จภายในธันวามกราคมนี้ครับนี่คือเคล็ดลับที่นำมาบอกกัน สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกนิดนึงนะครับ ใครก็ตามที่อยากมีรายได้เสริมพวก การงานที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ย ผมแนะนำพวกเครื่องดื่มที่ชงกับน้ำและมีกลิ่นเหมือนน้ำเปล่าครับคุณลองไปหาดูแล้วกันผมอ่านจากดวงได้ข้อมูลมาแบบนี้ อะไรก็ตามที่ชงกับน้ำเป็นผงนะครับชงแล้วใสเหมือนน้ำและไม่มีกลิ่น ถ้าคุณหาเจอ นะครับนั่นแหละคือสินค้าแห่งยุคในปี สองพันยี่สิบสี่ ยิงยาวไปอีกนานเลยครับจนกว่าพระเสาร์จะออกจากราศีกุม ท่านใช้เวลานานมากกว่าจะออกจากราศีกุมนะครับคุณก็รวยกันไปนานๆถ้าคุณหาสินค้านี้เจอนะครับ และผมพูดอย่างนี้หนึ่งร้อยคนฟังห้าสิบคนขยับสามสิบคนเจอและหนึ่งคนสำเร็จสูตรมันก็อย่างนั้นอยู่แล้วครับนี่คือความจริงในโลกเนาะ ท้ายนี้ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ชาวราศีธนู Sagittarius ทุกคนเลยครับขอให้ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่เรามีสติมากขึ้นโกรธน้อยลง แล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมานี้เกณฑ์ดวงของเราน่าจะน้ำหนักขึ้นกันหมดเลยนะครับเจอกันใหม่ปีหน้าขอให้มีความสุขปีนี้ขอให้เราจบปีนี้อย่างสนุกสนานเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ